มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใบเฟิร์นไม่โอเค ใบเฟิร์น อัญชสารีวิว นั่งเฟิร์สคลาสแต่ว่าเจอลูกเรือแซะ ใบเฟิร์น อัญชสาทำคลิปรีวิว จองตั๋วนั่งเครื่องบินระดับเฟิร์สคลาสในราคา 30,000 บาท สายการบินเอมิเรตไปยังฮ่องกง ใช้ระยะเวลา 2 ชั่วโมง โดยเจ้าตัวได้เผยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ชีวิตของตนเองว่า นั่งเฟิร์สคลาสนั้นมันเป็นยังไง หากนั่งไกลราคาจะแพงมาก แต่เราก็จ่ายไหวประมาณนี้ จึงลองจ่ายดูสักครั้ง โดยในคลิปนะคะมีการรีวิวที่นั่งแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อาหาร รวมไปถึงการอาบน้ำบนเครื่องบินค่ะ และการนอนพักผ่อนบนสายการบินด้วย แต่หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป กลับพบว่าแอร์ของสายการบินดังกล่าว แชร์คลิปรีวิวนั่งเฟิร์สคลาสของสาวใบเฟิร์นพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นในเชิงลบ โดยแอร์รายดังกล่าวมีการแชร์คลิปของสาวใบเฟิร์นพร้อมด้วยเขียนแคปชั่นว่าทั้งหมดนี้ 2 ชั่วโมง 14 ผู้โดยสารค่ะ แฮชแท็กประสบการณ์ชีวิต อีโมจิวิ่ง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  ในขณะที่ลูกเรือคนอื่นเข้ามาคอมเมนต์แซะทำนองที่ว่าทำคลิปเก่ง เหมือน flight 15 ชั่วโมง ใช้เวลา 2 ชั่วโมงอาบน้ำกินข้าวปูเตียงนอนหลับตอนไหน ม้วนผมด้วย และยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่า 16 มีนา สวมถุงมือขาวเสิร์ฟคาเวียร์ให้มันลื่นตายใน cabin กันด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ